วันนี้นะฉันรู้มาใหม่ว่าเกม Free Fire มันมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะกิจกรรมยิงบอสใน map ยิงบอสนะฉันไปเก็บลูกกุญแจมายิงบอส ฉันจะเก็บลูกกุญแจมายิงบอสให้ได้เลย ฉันจะไปเล่นใน map นี้เลยเนี่ย map อะไรไม่รู้ฉันอ่านอังกฤษไม่เป็นนะ ฉันก็อยากไปเล่นอยู่นะแต่ว่าฉันเล่นไม่เป็นมากนะ ฉันอยากเล่นมากเลยนะแต่ฉันเล่นคนเดียวไม่ได้ฉันก็เลยกดเป็นสี่หนึ่งไปเลย เขาก็มี buff มาให้เราเลือกตั้งสามอันสี่อันนะฉันก็เลือกอันที่สามไปเลย ฉันไม่รู้มันได้ปะมันทำได้มันทำอะไรได้นะ ฉันว่านะเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะ ฉันก็เลือกโดดมาตรงพีคเป็นที่เรียบร้อยฉันก็เข้าไปในบ้านแล้วฉันก็เจอปืนแค่สองกระบอกนี้ฉันไม่รู้ว่าปืนไหนแรงมากฉันเลยเก็บปืนชาร์จมาอันเดียวนะ แล้วฉันก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฉันก็วิ่งไปเรื่อยๆฉันวิ่งหาของก่อนแล้วฉันก็ไปยิงบอส ฉันเจอซอมบี้ด้วยแหละแต่ซอมบี้ไม่เหมือนซอมบี้มันเหมือนคนตายใส่ชุดเล่นๆเลยนะ เอื้อฉันจะฟันไม่ตายเลยนี่นะตายแล้ว เหมือนฉันจะเห็นคนยิงกันอยู่ข้างบนนะฉันก็จะเข้าไปแจมสักหน่อยนะ ฉันจะวิ่งขึ้นไปแล้วนะ ฉันจะวิ่งไปแล้วระวังตัวด้วยล่ะ ฉันวิ่งขึ้นมาแล้วฉันก็จับซองแล้วฉันก็ชาร์จ ฉันก็ยิงดาวเลยตายเลย เหมือนฉันเอะใจฉันโอ้ยผีนี่นะฉันนึกว่าคน แต่จริงๆแล้วหน้าฉันมีคนจริงๆด้วยแหละ แต่ฉันจะทำไงได้ฉันแบบว่าเป็นคนที่ห่วงฟาร์มมากเลย ฉันก็จะฟาร์มไปก่อนละกันเจอคนฉันก็ โอ้ว้าวฉันเหมือนฉันจะเจอคนแล้วนะข้างหน้าน่ะฉันว่าเขากำลังบวกกันอยู่ฉันไปแจมดีกว่า ใช่จริงๆด้วยนะฉันยิงเลยยิงดาวไปสองเลยนะ เขาวิ่งได้ไม่ฉลาดมากนะฉันเขาเดินฉันยิงตายทั้งสองคนเลย ฉันจะทำไงได้ล่ะฉันก็อัพบัฟไปก่อนละกัน ตอนนี้ฉันเจอผีตัวใหญ่ๆวิ่งไล่ตามแล้วอุ้ยผีตัวใหญ่มาก ฉันก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ฉันยิงโดนได้ไงนะฉันงงมากเลยนะเหมือนมีคนมาหลอยฉันเลยนะ ฉันยิงใครไม่ได้เลยมันไม่ตายนะ ฉันวิ่งหนีก่อนละกัน ถ้าสู้ฉันสู้มากฉันตายแง่แก่แน่เลย เขาวิ่งเพิ่มเลือดก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งเข้ามานะ ฉันวิ่งเพิ่มเลือด เหมือนเขาจะวิ่งหนีฉันนะ เขาวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เหมือนเขาจะวิ่งหนีฉัน เขาไม่ตามฉันเลยนะ แต่ยังมีคนที่ติดตามฉันมาตลอดเลย ถือมีดใหญ่ๆน่ากลัวมากๆเลย ฉันจะไปหาบอสละกัน เดี๋ยวฉันจะ โอ้ไม่นะ เหมือนฉันจะโดนบอสยิงเลยนะ บอสเหมือนจะยิงมาที่ฉันเลยนะ เออ อืม เหม็นมากเลยนะ กลิ่นปากต้องแก้ปัญหาด้วยใช่ไหม กลิ่นปากของนายแก้ปัญหาด้วยได้ไหมนะ แรงมากเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะยิงบอสตัวนี้ได้หรือเปล่านะ ผมเห็นเลือดแล้วผมท้อใจเลย ถ้าผมยิงไม่ได้ก็ ยิงไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน มันตัวใหญ่มากๆเลย มันน่าจะผุดมาอีกเกมนึงเลย เกมยิง เกมผลักอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันลองยิงให้ดูนะ โอ้ ฉันยิงหมดไปแม็กนึง เขาก็ยิงเลือดลดนิดเดียวเองนะ แถมมีบอสตัวใหญ่ๆวิ่งตามอีกตั้งสองตัว สงสัยรักเรามากแน่ๆเลย เขารักเรามากๆแน่ๆเลยสองตัวนี้ เขาตามไม่หยุดเลย แล้วคือกระสุนก็จะหมดแล้ว แต่ยิงเขาไม่ตายสักทีเลย เขาถึกมากๆเลย รู้สึกเขารักเรามากเลย เขาเดินตามเราไปไหนเลยอะ อืม ฉันบอกแล้วไงกลิ่นปากไม่ใช่ปัญหาที่ดีนะ นายควรรักษากลิ่นปากด้วยนะ ก่อนพูดให้คนอื่นนะ กลิ่นปากนายแรงมากเลย เอ้า ฉันเกิดใหม่ได้ไงนะ ฉันเกิดใหม่ได้ยังไง ฉันเกิดใหม่ได้ยังไง ฉันงงมากๆเลย เมื่อกี้ฉันโดนอะไรตาย ฉันจะโดดตรงไหนดีนะ ฉันเจอคนชุบด้วยว่ะ ฉันจะโดดไปฆ่ามัน จะฆ่าได้หรือเปล่าก็ต้อง ก็ต้องทำใจแหละ ฉันไม่มีปืนเลย ฉันต้องยิงผีเฮ้ย ฉันว่าเกมนี้เริ่มเพี้ยนแล้วล่ะ ฉันว่าเนี่ย ฉันเจอผีวาร์ปมาได้ไงก็ไม่รู้ ฉันว่าเกมนี้เริ่มเพี้ยนไปใหญ่แล้วนะ ฉันเจอคนแล้วล่ะ ฉันจะเข้าไปยิงเขาแล้วล่ะ อืม ฉันสวนเขาหมดแม็กแต่เขาไม่ตาย ฉันตายเองอ่ะ โคตรแปลกเลย